สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วันที่ 20 พฤษภาคม 2555 นะครับ บริษัทยูแคนดูเราได้เดินทางมาที่บ้านหัวเข้ตำบลท่ายางอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีที่นาข้าวของคุณติ๋มครับ คุณติ๋มครับ นาข้าวตรงนี้ที่ใช้ ฮีโร่ฉีดมากี่ครั้งครับ
สองครั้ง
2 ครั้งครับ ก่อนที่เคยทำนาตรงนี้มาตลอดที่ใช้ปุ๋ยอื่นเนี่ย ข้าวเป็นไงบ้างครับ
ก็บางครั้งก็เป็นเม็ดลีบ
เม็ดลีบนะครับ เม็ดลีบ ปัญหาของเกษตรกรที่เกิดคือเม็ดลีบ เยอะ
อืม
แต่หลังจากมาใช้ฮีโร่ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นยังไงบ้างครับ
ก็มองเม็ดรวงก็เต็มดีแล้วก็เม็ดก็ใสดี
ใสดีนะรวงเต็มดินเนี่ยเราดูตะวัด
อืม
นะครับ คุณติ๋มลองมาดูนะ
อืม
รวงเต็มดีใช่ไหมครับ
เออ
รวงเต็มเม็ดใสนะครับรู้สึกน้ำหนักดีด้วยนะครับ
อืม อืม
พื้นที่ที่ใช้ตรงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับแปลงนี้
10 ไร่
10 ไร่นะครับ คุณติ๋มใช้ในพื้นที่ตรงนี้บ้านหัวเข้ทั้งหมด10
อืม
ไร่นะครับจะเห็นว่าน้ำหนักดีมากสวัสดิ์
อืม
รวงเนี่ยจะมีละแงเยอะมากแล้วก็ทุกละแงมันจะมี เม็ดเต็มหมดเลยนะครับ เห็นในพื้นที่ตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นจากความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่มาใช้ฮีโร่เนี่ย นะครับ นับถึงตอนนี้คุณติ๋มมีความ คือได้ใช้ตัวอื่นมาหลายตัวไหมครับแต่ก่อน
ก็ไม่ค่อยได้ใช้
ไม่เคยได้ใช้แต่ครั้งนี้มาลองใช้ฮีโร่ แล้วนับถึงตอนนี้ มีความมั่นใจฮีโร่กี่เปอร์เซ็นต์ครับใน 100% ที่หลังจากได้ใช้ฮีโร่
ก็ประมาณ 80%
80% นะครับนี่คือความรู้สึกของเกษตรกรนะครับ
อืม อืม
ที่ เคยใช้เคมีมาตลอดนะครับแล้ววันนี้พันตำรวจโทวิชาติเฉียวยี่แนะนำให้ใช้ ให้ใช้ อาหารเสริมประสิทธิภาพฮีโร่นะครับและผลออกมาตรงนี้ก็พอใจถึง 80% นะครับเพราะฉะนั้นผลออกมาก็เราก็รอการเก็บเกี่ยวนะครับจะเห็นรวงนะครับดูรวงนะครับ
อืม
รวง ข้างในจะแน่นเลยนะสวัสดิ์
อืมอืม
แล้วข้างนอกนี่จะโน้ม
อืมอืม
คอรวงเหนียวครับ ผลที่ออกมาคือคอรวงเหนียวด้วยครับคุณติ๋มนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
ไม่ล้มด้วย
ไม่ล้มนะครับ บริษัทยูแคนดูต้องขอบคุณ <coughs> คุณติ๋มนะครับบ้านหัวเข้ตำบลท่ายางอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีเพื่อเราจะเอาตรงนี้เป็นอานิสงส์ให้กับคนทั้งประเทศในการหันมาใช้อาหารเสริมประสิทธิภาพฮีโร่นะครับขอบคุณครับ
อืม ขอบคุณครับอืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอืม